สำหรับแฟนๆ สมาร์ทโฟนจอพับปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาซัมซุงได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งกับ Galaxy Z Fold เจ็ด ซึ่งตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ด้วยดีไซน์ที่พัฒนาต่อจาก Fold หก และการใช้งานที่ลื่นไหลขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมจะพาไปดูกันว่าทำไม Galaxy Z Fold เจ็ด ถึงยังน่าใช้และอะไรที่ทำให้มันพิเศษจนหลายคนยกให้เป็นมือถือจอพับที่ดีที่สุดตอนนี้ จุดเด่นแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือดีไซน์ที่บางขึ้น น้ำหนักเบาลงแต่ยังแข็งแรงกว่าเดิมเพราะซัมซุงใช้วัสดุ Armor อลูมิเนียมรุ่นใหม่พร้อมกระจก Ultra Thin Glass ที่พับได้หลายแสนครั้งโดยไม่แตกหักง่าย เวลาเราพับหรือกางจอจะรู้สึกได้ถึงความเนียนไม่มีสะดุดที่สำคัญคือบานพับใหม่ที่ลดรอยพับกลางจอ ทำให้ตอนดูหนังหรือเล่นเกมภาพสวยเต็มตากว่ารุ่นก่อนๆ หน้าจอหลักด้านในขนาด เจ็ดจุดแปด นิ้วเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ความละเอียดสูงสุดสีสันจัดจ้านตามสไตล์ Samsung และ Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้งานได้ลื่นๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมทำงานหรือดู Netflix ในขณะที่จอด้านนอกก็ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย หกจุดสี่ นิ้วใช้ได้สบายมือเหมาะสำหรับแชทหรือเล่นโซเชียลแบบเร็วๆ โดยไม่ต้องกางจอ สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือประสิทธิภาพ เพราะ Galaxy Z Fold เจ็ด มาพร้อมชิป Snapdragon แปด Gen สาม for Galaxy ที่ปรับแต่งพิเศษแรงกว่าเดิมเล่นเกมกราฟิกสูงก็ไม่มีกระตุก ทำงานหลายแอปพร้อมกันได้สบายยิ่งใช้ร่วมกับแรม สิบหก กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ก็แทบไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นที่จัดเก็บ ด้านกล้องก็มีการอัปเกรดแม้จะยังใช้ระบบกล้อง สาม ตัวหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี บวก หนึ่ง สอง เอ็ม พี Ultra Wide บวก หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม พี Telephoto แต่มี เอ ไอ รุ่นใหม่ที่ช่วยให้ภาพถ่ายในที่แสงน้อยคมชัดขึ้น และโหมดถ่ายวิดีโอก็รองรับ แปด เค อีกด้วยกล้องหน้าฝั่งใต้จอหลักก็ดูเนียนกว่าเดิม ไม่รบกวนสายตา แบตเตอรี่ของ Fold เจ็ด ขนาด สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง แม้จะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะแต่ด้วยการจัดการพลังงานของชิปใหม่ ทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นอย่างชัดเจน และยังรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ชาร์จแค่ครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้ทั้งวัน ในแง่ซอฟต์แวร์ Samsung ทำได้ดีขึ้นด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดรองรับการแบ่งหน้าจอหลายแอปพร้อมกัน และมี taskbar แบบใหม่ที่ใช้ง่ายขึ้นเวลาเราสลับแอประหว่างจอในและจอนอกก็ต่อเนื่องมากขึ้น ไม่มีdelay อีกทั้งยังรองรับ S Pen Fold Edition ที่พัฒนามาให้ตอบสนองได้เร็วกว่าเดิม ทำให้ Fold เจ็ด เหมาะกับคนที่ต้องการทำงานจริงจังบนมือถือ อีกอย่างที่ผมชอบคือระบบเสียงลำโพงคู่ของ Fold เจ็ด ให้เสียงแน่นและกว้างกว่าที่คิด ฟังเพลงหรือดูหนังแล้วได้อารมณ์เต็มๆ และยังกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ แปด ใช้งานกลางฝนได้ไม่ต้องกังวล แต่ยังไม่แนะนำให้ใช้ในสระว่ายน้ำ ถึงแม้ราคาจะยังสูงตามสไตล์ซีรีส์ Fold แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งประสบการณ์การใช้งานที่คล้ายแท็บเล็ต การพกพาที่สะดวกขึ้นและความทนทาน Fold เจ็ด ก็นับว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าสำหรับคนที่อยากสัมผัสเทคโนโลยีจอพับระดับพรีเมียม สรุปแล้ว Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด ยังคงเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่ดีที่สุดตอนนี้ ด้วยดีไซน์ที่สวยทนและพับได้เนียนตาจอใหญ่คมชัดแรงเร็วด้วย Snapdragon แปด Gen สาม กล้องดีขึ้นซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้ทำงานสะดวกขึ้น และยังรองรับ S Pen สำหรับคนที่ชอบจดหรือวาดรูปใครที่มองหามือถือพรีเมียมที่ทำได้ทุกอย่าง Fold เจ็ด คือคำตอบที่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ